นี่ก็คือที่มาที่ไป นะครับของ วัน มาตรฐาน ตรง ขอเชิญท่านนทีมนตรีวัฒน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ขึ้นบนเวทีบรมนาถบพิตรเป็นลำดับต่อไปครับ และขอเชิญท่านผู้ว่าราชการ
มือแรงงานแห่งชาติ ณ ลุมพินีสถาน และพระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับการช่างของไทยตอนหนึ่งว่า เพราะตลอดชีวิตของเรา เราต้องอาศัยและใช้บริการฝีมือของช่าง อยู่ทุกวี่ทุกวัน ผู้เป็นต้องส่งเสริมมากเป็นพิเศษ เพราะให้ได้ช่างที่มีความสามารถสูงเพียงพอกับความต้องการ ในการส่งเสริมนั้น สินค้า ที่ผลิตได้ไปจำหน่าย การช่วยเหลือทั้งมีฝีมือตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพราะนั้นหมายถึงคุณภาพของสินค้าและบริการรับในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและประชาคมโลก เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์พระราชสมัยนามแด่พระองค์ท่านให้เป็น พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่
ตรง ครับในลำดับนี้ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
ไปฝึกทุกอย่างดีกว่าเป็นช่างปูน การเดินไฟการเดินระบบไฟฟ้าอันนี้ก็ได้เงินเยอะนะ อันนี้รับเหมา นี่ถ้าเป็นระดับโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะยิ่งหนักเลย ว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานก็คือการเดินที่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะ
ใช่ค่ะตามข้อกำหนด
การทำหนึ่งถูกต้องไม่ว่าหนึ่งระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ที่มาจาก ที่เราซื้อแอร์ ว่าง่ายว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็น จำเป็น อันนี้ภาพวาดหรือภาพถ่าย เป็นซีพีออกมานะ ช่างคือผู้ทำงานให้
จริงๆแล้วทางกรมพัฒนาฝีมือจะมีแอป โอเค